สบายดีป้าลุงพอพอซ่องน้องมอสคือเก่าป้าลุง มื้อนี้ก็ ตอนตอนแลงๆป้าลุงเอ้ยตอนนี้ก็กินข้าวแล้วแล้วก็ มื้อนี้ก็เป็นงานวันเกิดหมู่ป้าลุงเอ้ยเฮาก็สิไปหมู่ก็แบบว่าผู้สาวหั้นแหละป้าลุงเอ้ยมีหมู่ผู้หญิง
หมู่ผู้หญิง
แม่นเป็นหมู่ผู้หญิงที่ข้อยแหละ ไปผูกแขนป้าลุงเอ้ยแบบไปงานวันเกิดหมู่บอกก็เลยไปป้าลุงเอ้ย แต่บ้านน้องมอสก็ไปหาก็ไกลเติบสมควรเนาะ
ควร
น้ำมันน่ะเบิดหลายเติบ <laughs> ตอนนี้กำลังฮอดครึ่งทางป้าลุงเอ้ย สิไปผูกแขนผู้สาวถ้ารุ่นนำกันป้าลุงเอ้ย ว่าพากันผูกแล้วเท่าใด
แขน สาว
ผูกแขนเออแบบว่าหมู่หมู่ก็ผู้สาวหั้นแหละป้าลุงเอ้ยเพราะว่าเป็นผู้หญิงเด้หมู่ผู้หญิง
แม่น
ฮอดงานวันเกิดหมู่เฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อดอก หาก็สิมาครั้งแรกเลยป้าลุงเอ้ย หากก็ยังบ่ฮอด ถ้ามาสี่คนป้าลุงเอ้ย มาไอ้แหล่แล้วก็หมู่แล้วก็บ่าวโอมป้าลุงเอ้ย มาสี่คน หากฮอดครึ่งทางจะขี่ข้อยแหละ หากลมมันก็สิแรงแหน่ป้าลุงเอ้ย ให้หมู่นำหน้าก่อน สิพากันผูกแล้วเท่าใดเจ้าสิผูกเท่าใดแหละถ้ารุ่นบ่
ถ้ารถ
ถ้ารุ่นไอ้แหล่ว่ะ
ก็บ่อยากมีเงินปานใดแหน่นะ
<laughs> ฮะ
ก็บ่อยากมีปานใดแหน่
อ๋อไอ้แหล่ว่าก็บ่อยากมีเงินไปผูกปานใดแหน่ป้าลุงเอ้ยเฮาก็บ่บ่มีปานใดก็สิผูกพู้นละโอ้ยถ้ารุ่นบ่ลุงบ่ลุงเอ้ย ใกล้สิฮอดแล้ว หากหนทางก็ฝนตกต้องเว้นนี่นะทางพี่นะ ทางบ้านเฮาฝนบ่ได้ตกนี่ ไปผูกแขนผู้ไปไปผูกแขนผู้สาวแล้วก็หมู่พร้อม แบบว่าสนิทบ่บ่สนิทปานใดบ่ลุงหักก็ไปหลิ้นไปหลิ้นนำกันตลอดเนาะ แบบไปหลิ้นน้ำไปหลิ้นหยังก็ไปนำกันเด้
ไป
แม่นนะ
บุญไปหยัง
ไปบุญไปศีลก็ไปนำกันนะ แบบว่าเป็นหมู่กันบ่ลุงเอ้ย ก็เลยฮอดงานวันเกิดหมู่ก็เลยไป ผูกแขนหมู่บอก หากใกล้สิฮอดแล้วแหละ มาสี่คน <laughs> จะว่าคนหลายบ่จัก
อ่ารอลุ้นรอชม
จักน้องมอสสิกล้าถ่ายคลิปให้ป้าลุงเบิ่งหรือบ่ น้องมอสก็พาแต่เกิดมาก็ หาก็สิมีหมู่ผู้หญิงบ่ลุงเอ้ย <laughs> บ่เคยมีหมู่ผู้หญิงจักเทื่อบ่ลุงเอ้ยหาก็มีหมู่ผู้หญิง หากก็บ่สนิทปานใดดอกบ่ลุงเอ้ยก็ผู้ผู้ไปผูกแขนนำนี่
แต่ก็ไป แต่ก็ไปหลิ้นกันตลอด
หากก็ไปหลิ้นไปหลิ้นนำกันตลอดบ่ลุง หากบ่ค่อยสนิทปานใด อันตอนนี้ก็ฮอดแล้วบ่ลุงเอ้ย ปาโตเดี๋ยวเบิ่งรถหลายคันขนาด น่าสิหลายคนพู้นใดแหละ
ถ่ายคลิปเพิ่น
<laughs>
พี่น้องมากับ
คนหล่อคือเก่าว่าซั่น มาหลาย
ตามเสียงได้บ่ได้เนาะ
บ่าวโอมบ่ลุงเอ้ยมาสี่คนไอ้แหละ
บ่ได้ฟัง
ว้าโตหล่อขนาดพุ่นน่ะ
เด็ก
เด็กสังกล <laughs> โอ้ยเจ็บคออันมีอะไรผูกกันนั่นไอ้แหละเบิ่ง
โทรศัพท์มึง
สิเข้าในบ่สิเข้าในบ่มาต้องมาเบิ่งนี่เงินมาบ่ <laughs> มาทุกคนหลายเติบเบิ่งนะบ่ลุงเอ้ยมีไฟแน่นะเฮาก็จะถ่าลุ้นนำกันบ่ลุงฮอดได้ตอนนี้ก็
บอกมัน
อันหมู่หมู่ผู้หญิงจะอยู่บ้านนี้มีจักคนก็แหละบ่
หลายโพด
จักคนมีมีไผแหน่ฮะ
ถ้าสอบถามมาโลด
ตาสอบตามาโลดว่าซั่น <laughs> เออเข้าในบ่ลุงเอ้ยคือบ่ข้อยเป็นตากล้องนี่ยอดก่อนบ่ลุงเอ้ยป๊าดโตสิบ่กล้าเข้าในปานใดป๊าดโตเสียวเฮาเบิ่ง <laughs> หมู่เบิ่งแหน่บ่ลุง <laughs> พุ่นน่ะ <laughs> เขินกล้องนี่เด้อบ่ลุงเอ้ย
เออผู้สาวก็อายกล้องเนาะ
รู้จักถ่ายกล้องว่าซั่นเออฮอดแล้วบ่ลุงเอ้ยมีไฟในทางในป๊าดโตหลายคนเติบ
อย่าอย่าอย่า
เพราะว่านาเขาเจ้าสิติดๆกันนะบ่ลุงเอ้ย <coughs> นากับบ้านก็บ่ไกลปานใดเนาะ <laughs>
สวัสดีปะลุง
ป๊าดโตผู้สาวบ่ลุง
กูสิมาเฮียนกูสิเป็นยูทูบเบอร์
<laughs> แม่โตหมู่ปะลุงเอ้ยหมู่เบิดแล้วนี่นะแม่นใช่ผู้สาวเจ้าบ่โอมีอยู่ฮะบ่มีว่าซั่น
เอ็มนี่
ป๊าดโตอายผู้สาวก็อายบ่ลุงเอ้ยมาพี่ร้อยร้อยร้อยมาพี่
ร้อยไม่รู้
มาพี่
ไปหา
บ่ไผไผหลอกกับหมู่บ่ฮะ
หลอกหมูสิดู
พี่สิ
พี่อยู่ไผหลอกกับหมู่อ้าโตจกเงินให้ด้วยจกเงินให้ด้วย
จบกันแล้วเลย
เอาคืนเลยหล่อแห้งบ่
นี่แหละคือเพื่อนนั้น
บ่หล่อแห้งบ่
คือเพื่อน
เว้าเป็นกว่าน้องข้อยบ่ลุงเอ้ย
คือเพื่อนเจ้าของวันเกิด
อันน้องน้ำมันยังบ่ได้เว้าเป็นปานนี้แหมอันบักแซ่น้อยเว้าบ่ได้เป็นปานนี้แท้เนี่ยเว้าเป็นน่ะยับออกห่างๆนี่เราอะ <laughs> เว้าเป็นขนาดบ่ลุงเอ้ยน้อยๆก็ได้
ใช้เจ้าของวันเกิดแล้ว
หึ
เอามาดู
อิหยัง
เออ
เจ้าของวันเกิดนะครับ
ไม่ใช่ของวันเกิดนะ
เออเจ้าของเจ้าของ
เออเจ้าของวันเกิดอยู่ไสซะบัดนี้อยู่ในบ่บ่กล้าเข้าไปหาดอกบ่ลุงเอ้ย
ของวันเกิดอยู่ไหน
อ๋ออิหยังบัดนี้
เดี๋ยว
ถ่ายคลิปมาสู
แมนเนี่ย
ใช่เจ้าของวันเกิดนะป๊า
เอาได้เอาได้ you Happy
เอาใช่บัดนี้
ใส่หน้าเจ้าของวันเกิดถาม
อืมเป่าแล้วแล้วบ่รู้ไง
แล้วมามันอยากเป่า
อ่าเอ้าเป่าแล้วล่ะข่าวว่าบัดนี้ นี่
ตั้งแต่เกิดอะไรนะ
เกินไหม
สบายกูนะ
ฮะ เป็นอะไร
ได้กะ บ่บ่
โอ้ ธนาธนาเร็วธนา เอาเอาย่าน ย่านซ้ำบ่ลุงไง
ไต่ไหมไต่ไหมไต่ไหม
ได้ไหมได้ไหม ให้เป่าไหมเอา หมู
มันอยากเกินเลยได้
เกิน
เอ้ยมิวให้พาเป่าเค้กกับถูกแคนนะบอก
เจ้าพามายืนเป็นตาย่านจะบ่ไปสู้เบิ่งบ้าน
Happy birthday Happy birthday
เฮ้ย
Happy birthday Happy birthday
มาฮอดแล้วก็ห้าพอดีได้
เป่าเค้กทั้งน้ำตา
บ่ สมมุติว่ามื้ออื่นมื้ออื่นหรือมื้ออื่น จะนั้นมันสิบ่มีน้ำมา
โอ้เป่าบอกยังไปยังไป
อืม
ไปว่า
ไต่ให้เป่าเบิดทุกคน
ให้เป่าไปคนบ่
ได้เป้าบ่คือคนบ่
เออเป่าบ่สุคน
ถ้าบ่เป่าเราให้
บัดมื้อสิไปวัดเด้สมมุติ
เอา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 
นี่นี่ก็ไฟบัวเป่าก็ได้
ไปไปไปบ่ได้
มันเป็นหยังกันเดี๋ยวนี้
รู้แล้วว่ายามันตายแม่เพิ่นอย่าเปิดเด้อ
กูนั่งแล้วกูนั่ง กูนั่ง
ยังอย่างนั้นเลย
อย่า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 
แล้วแล้ว
ยังอย่างนั้นเลยติ
ไม่สิถ่ายคลิปเด้อสุด
เออเพิ่นจะไปแล้วเพิ่น
สุด
อ่ะเป่าเป่าเป่า
โอ้ยไปแล้วจะให้ลอยขึ้นไปส่งกว่า ลงมาลอยดิ
เอาลูกเอาเอาเอาลูกเอา
เจ้าของ
คนหลายไปเลย
Happy
เขียวเขียว
<laughs> มาแต่ดีใจเลยเบิ่งเนี่ยปะลุง
เย็ดเตยเย็ดเตย
สองสาวได้
เอา <laughs> ตาคิดไห้ก็ให้
Happy birthday Happy birthday to you
ทาเค้กให้ไปให้ปะลุงไง
เป่าได้
ไปไป
มันตั้งอยากเกินขนาดนั้น
เลิกเลยเลิกเลย
ยังไง
เออ
ไปดินมา
เฮ้ย
เออสภาสภากูกูเล่ไปเลยทำไหนทำไหนต่อ
เออไพ่รอนี่นะ
ถามมันเด็กหน่อยว่าไงเนี่ย
ทาจังได้เมื่อกี้นี่บ่
บ่ในคนเบิ่งนะพอผัวบ่ได้
ฮะ
พอไปเบิ่งบ่ได้ใช้ไล่รอนะมึงมา
ไพ่รอมินมาบ่อ๋อ เออปะลุงไพ่รอกว่ากันปะลุงไงเออ
เฮ้ยมันไห้เลยหมา
อันเบาเล่ปะลุงนี่นำกันตั้งแต่ยังน้อยๆพุ่นแหละปะลุงไง แต่เป็นใหญ่กว่าไพ่รอนี่นะไว้แหละ
จักแต่เฮาก็ว่าบ่ได้เชียว
เนี่ยไปใส่เบิดอะปาตะเค้กไว้บัดนี้
Happy birthday ลูก
อันนี้เบอร์
มาเรียมาเรีย
ยังบ่ทันได้ผูกแขนซ้ำปะลุงไง
มาไปแล้ว ส้ม มา
บ่
จังนั้นก็จ้วย
เอา ร้อยร้อยเอา ออกมาให้แล้วเอาให้เลย
อย่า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 
เอามีด
ยังบ่ทันได้ผูกแขนซ้ำปะลุงไง ถามมันถาผูกแขน
เดี๋ยวพัก มา
มาซับเติมเติมเติมสับเป็นลาบผมเลยกูนะคนหนึ่งที่ไม่กิน
<laughs>
เอ้ย
สุนัขข้อมมือ มาซับเติมเติม
เดี๋ยวมึงเด้อ แต่ว่าหนาวแล้วก็หนาว
อืม
บอกว่าได้พอ
ฟาดเป็นอยู่สะสม
เหลืออาย
<laughs>
มันต้องง่ายดอก
นู่นนะ บ่ต้องอายดอก
มันไม่ตัวมัน
อย่าเกลียทิ่มน้ำพี่เนาะ
เอา
คืนนำบ่ลุงเอ้ย
เอา
นั่นก็ตัดเค้กตัดเค้กนำคืนนำคืนคืนไปนำตัดไปนำฮะ
เอากัน มีมีไว้ก่อนก่อนก่อนออกไป
แหม กอดหมวกกันน็อกว่าซั่นบ่มีคนกอดปานนั้นบ่
มึงเป็นตาหยานมันจะ เออมี
สับเละเป็นลาบหมูเลย
จะอีแย่โอ้ย เอามาดูจ๋านะ
เออ
เราเห็นไหม
แม่กูตายกูยังบ่หายนะ แม่กูตายกูยังบ่หาย แม่มันยังบ่ตายอีห่า
อาจจะเป็นหยังบ่เสี่ยว
เดียว
เครื่องบินตก
บ่บ่หมู่จะเป็นหยัง
ฮะ
จะเป็นหยัง
หายในอีเมล
เอาเป็นหยังคือไห้นำ
ฮะ
หมู่เฮาละไห้บ่ลุงเอ้ย
เป็นยังเราตื่นตันนะ เราตื่นเต้นอีดอก
ตื่นตัน
คือเขาเสีย
ตื่นเต้นแฮงบ่ ปาแต่หมู่เฮาน่ะตื่นเต้นแฮงจนไห้บ่ลุงเอ้ย ให้ให้ให้แทนหมู่บ่
ไม่ได้กูตายกูยังไม่ได้หายไปหายบ่
อะไร
อ๋อ
ได้
ยังว่า
อืม
หมดเยอะ
บ่มีพ่อก็มีลูกเคยแม่ก็ดีใจแล้ว
ปา
นี่นี่
โต
นี่ไอ้โอม
เสีย
ใครสิเป็นลูกแม่ละใจโลด
เจ้าเจ้าสิเป็นบ่โอ้ บ่เพิ่งทานแต่ยังบอกเลย
ใจเมื่อบ้านนะเขาไปตามมา
มาให้ไอ้โอมาเลยผู้แทนให้
เออออกออกออกมาผูกแขนมานี่
ไอ้โอมไอ้มึง
อ้าว
เฮ้ยกับพระจังเลย
เอาเชียว
อ้าว
มา
อ่าโต
พ่อมึงก็เทไปเบิ่งได้เอา
เสียแต่เนาะไอ้เด็กเสียมาเสีย
นี่กูจะเอาไว้ดิ
ย้ายมาอันนี้ให้แน่
สิเอาใบนี้มาซะ
ผู
มามามาให้แม่มัดก้อนว่าซั่น
กูมันตึง เราก็เห็ดสั่นเท่าวะ
เส้นหนึ่ง มันมันสั่นโพดเนาะ
แม่ก็บ่ได้ธรรมดาเด้อกูเจ็บท้องเลย
ปาด
มามาขึ้นนั่งมึงนะ
เอาจับเสร็จไปเลย
นี่ทำไมแม่ฉันหนึ่ง
ขึ้นนั่งไป
มันเส้นมันสั่นโพดบ่
ขึ้นตั้งนางห้านหมดแล้วเนาะ
ตังนางหันปะเสี่ยว
จงไว้โอมเด้อเด้อเออจงไว้ก็
อินโป่ง
กินโปกแน่มึงก็เอ็ดใหญ่โพดเอ็ดบางๆน้อยๆน้อยๆน้อยๆดี
เด่น ไข่น้องกระเบน
จำมากูนำดิ
จับมาเลยจับมา
อันมันดู
เอามายาย
บาเพมิว
น้องหมาก็จับเลยจับตัว
อันอันนี้คือแบบ
กูเอาละ
แขนแล้วก็ยา
แบ่งแบ่งแบ่งหยังก่อนบ่ลุงเนี่ย
เอ้ย ขึ้นนั่งเทิงลูก
อยากคืน
สาว
เร็วๆ
กับหัวกับหางบ่โอ้กับหัวกับหาง
เอ้ย
อันนี้บ่
ผูกให้มันนิ่มเลย
ยางเอาออก
สองอันนี้ก็ให้หาอันนี้ก็คือห้าหมื่นบ่ลุงเอ้ย
สามหมื่น
แม่นบ่
สองหมื่น
สองหมื่น
สองหมื่นสองหมื่นบ่เนี่ย
บัว
หมื่นลาว
ใบสองหมื่นลาวบ่ลุงเอ้ย สองหมื่นก็ประมาณห้าห้าสิบบาทแม่นแล้วบ่ลุง
มาลอย เอาไปใช้เอาเข่าให้เขาอยู่ในพวก
เคยมากูแขกคือได้เมีย
เอาเข่าไปให้นอก
ฮะ
เอาเข่าในพวก
เอาให้ผูกแขนให้เอาผูกผูกให้เองซะเสี่ยว
เขาบอกโอเอ็มเนี่ย
บอกแล้วกูจะให้บอก
ปาโธ่
ไปไป
โอ้
นี่นี่นี่ไปซื้อเอาน้ำไปปุ้ยนะ
นี่แหละ นี่แหละว่าโอ้เงี้ยกูก็บอกโอ้เงี้ย
เออบุก
จำไปตลาดนะเอ็งพาไปจับลูกชิ้น
อันนี้สิเป็นแม่เป็นแม่ของสาวหมิวปะลุงเอ้ย
เจ้าของวันเกิดกับ
เอ็งพาไปจับลูกชิ้น
ใส่ประแพ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของวันเกิดผู้ใส่ประแพปะลุง
กระเทยมาซอยกันมาแล้วเอาลูกชิ้นให้แน่จะบอกยังก็
เจ้าของวันเกิด
เออนั่งลงนั่ง
เรียกว่าปง
มันก็มาเลย
ลง เอานั่ง
นั่งลงนั่งลงนี่เด้นี่แม่ต่อให้เด้อนี่สุขสันต์วันเกิดแม่ได้นี่ไปสิใจเท่าแม่
นั่งลง โอ้ยเขากูอยากยกไปด้านล่างออกมาซื้อ
ปาตัวให้นำ
เออด้านล่าง เป็นอายากรเงินควันทองเขาก็ซื้อ เออระวังหนังเข่งนะเอามาดู
อ่า ถ่ายเด้อถ่ายเด้อมา
ถ่ายชูถ่ายเชียวฮะ
อืมให้กะย่าดีใจกะให้เสียใจกะให้ลูก
ดีใจแฮงบ่ลุงจนสะอื้นบ่ว่าว่าน่ะคนลึกคนลุกว่าพี่
เอง
คนลุก
คนลึกวะเสี่ยว
ตามประเพณี
คนลุก
เ
กู
นำปะลุง
ขอกูรวยเดี๋ยวกูสั่งจานทองคำมาแบบพิเศษกูใส่แคส
ออนี่แหละสุขสันต์วันเกิดแม่เกิดแม่เจ้า แม่ก็
ใส่เกียร์
ใจเงินหน่อเลยลูกเต้าแต่ละคนแม่เฮ็ดให้กูค
เสี่ยวเอาให้นะ เออ อันนี้เสี่ยวกู
นอ้าว
อย่าอย่าอย่าเล่นเปื้อน
มันยอมกูเออมึงมึงเปื่อยมึงไปล้างออก
อย่ามันมันเปื้อน
เด้อคิดสิ่งใดก็ให้เจ้าได้สิ่งนั้นเด้อลูกเด้อ
มา เฮ้ยเสี่ยวซุ่มยังออกด้วยหัว เสือไป
ให้แม่ได้อาศัยไฟเพิ่งแล้วเฮ้ยอ้าวกินบ่เบิด
เฮ้ย มึงก็ไปยิบมาเผื่อแล้วน้ำดิ
อาเสี่ยวกูโอ้เฮ้ย
อุอาหมู่มากมูลมามันเยอะ
เออ เออไข่กูเลย
วิทย์เล่นน้ำอยู่
นกแม่นั่นเด้
เฮ้ย ตะมุตะมิเอาสีบัวให้พ่อ
ไว้ตีนแม่กู ไว้ตีนแม่กู
โอ้
เอาลงไปเอาลงไป
มามาอันนี้
ผู้
แล้วแต่สิเฮ็ด
ไหนเอาเฮาเฮาอยู่ไหน
เอา
แพงแพงกับปาตาและเจ้าไอ้น้องบ่อยทะเลาะต่อแตะกันเด้อ
ดังกันจำได้กับเฮาแต่บ่ตีเถอะน้อง บ่พอแพง
ไปนั่งเฮียงกันผู้นั่งงามๆนะกว่าลูก
เบิ่งอยู่แหละจะไปตากล้องค่อยๆเขาไปผูกแขนให้
บัดนี้บัดนี้ก็
ผูกก่อนเลย
บ่
สิผูก
ทำนี่
เอาเลยเนาะบัดนี้
นั่งงามๆ
นี่ไม่ต้อง
อ้าวยังเฮาแม่เฮามานั่งนำอยู่
เอาไปยาย
สาย
เดี๋ยว
อีสุ่มเลย
เอา
อ้าวเพิ่นเฮานั่งโอ้เอ้ยเออ
มันก็
แม่นั่งนำก่อน
กูนำมาหนึ่งวัด
แม่ก็นุ่งชิ้นใหม่งาม
นั่งจะดีเลยลงมา
เออสองอันมากูนำ
โอ้โอ้อะ
ๆอ้าวมามาเพิ่นให้นั่งนำมานั่ง ก็อ่านก็จะแปลงได้แม่พระเจ้าผู้แห้ง
แม่
ฝ่ายผูกแขน
มันยืนมันยืน
นะเขาในใจกันว่า
บ่ห่มบ่ยืนมันยืนมากูได้กันให้มัน
อายเด้ลำรวยลำรวยอายุมันยืน
ได้
คนแม่ก็เจ็บท้อง
กินแล้วก็อะไร
เติ้นโป้งมาเลย
หาหนัง
ผ่านหนัง
พระเจ้าเลยค่ะจบดีเพิ่นบ่ว่านั่ง
ถ้านางผูก
เฮ้ยมิน มันจะเกินนะ
ยับลงมาพี่ลูกยับลงมา
มันอยากเกิด เฮ้ยเขาต่างเขาแปลกเขาแปลก
มันจะเกินนะ
เดี๋ยวเหลือนะ
จะใหญ่ๆคือแม่
โอ้มันบ่ให้กินน้ำ
เพราะว่าเป็น
ยับลงมาใกล้ๆพระเจ้า
น้ำแมวเป้าเลย
มึงให้กินน้ำ
กันได้ผูก
แพง
เอาขึ้นไปขึ้นไป
กระเบิ่งเนาะเสี่ยวกูตะมุตะมินะ
ไผสิหายดีใจกันยิ้ม
หน้าหน้าแต่ละคน
เสียใจกันยิ้ม
<laughs> เพื่อนกูคน
ให้เบิ่งนะ
เออเข้ามานะไม่เลย
เอามาไปไปสู้ไป
ไผสิเป็นลูกเคยหล่าและผูกก้อนหมู่เด้อ
เออ
ไปแม่
แม่มีสิทธิ์เลือกได้นี่
ผู้นั้นพระเจ้ากล้อง
เอาเขาผูกก่อนก่อน
ว่าจะจับหายนี่
อืม
เอาอยู่ดิ
จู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 
ลูกกะแทนที่สิขึ้นมาผูกคืนผูก มานั่งจบๆงามๆเบิ่งแน่แม่กูลั่นยังนั่ง
เข้ามากับไกลเติบอยู่ไกลไกลสมควรเนาะ
ไกล พอสมควรอยู่
แม่น
มาจะหาย
ผัวน่ะเอาอยู่แล้วแม่อยากได้ผู้มางัดมันป้านคำให้พ่อ
บ่บ่บ่ บ่บ่มันบ่ผ่านเจ้า
อือเหยียบตีนกันจังซี่คือบ่ตีกันเลยนะ
มาเด้ไปให้ป้าลูก
เล่เล่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทาผูกทำละ
เด้อมิวเอ้ย นี่แล้วสุขสันต์วันเกิดนี่แหละไปนี่แหละได้ผู้ให้หับจับให้เอาได้นี่
เอาช่วงนั้นคือบอกเขามา
เฮ้ยปงเสือมาให้กูเสร็จน้ำนี่
ได้ กบให้นาเป็นลุลาแทนหึงได้นี่
ลงมากับไผ
เธอเบิ้งฟ้าเบิ้งลูกเลยเด้อ
มาเดียว
คือบอกเขามา
คนบ่ได้มีคู่มีหมู่เนาะ
บอกเขามาแต่ผู้เดียว
แล้ว
แต่ว่าอันนั้นเด้อ เอ้ยเขาเจ้าเขามาเลยแม่
เข้าพลังมัน
เอินมาปงเอินมา
สาธุสาธุเอาลูก
ใคร แฮมเฮิร์ตเจ
เป็นดอก
เพราะใคร
ดอนกระดอน
เอาผูกผูกไอ้โอ้ไอ้โอ้
แฮม มาแม่
มาไทยละ
เจ
มันจะมีไหนไหนบ่เนาะ
หาเป็นบ้าบ่
เป็นบ้าเลยเนาะ
เออจังหน่อยเองสิไปอ้อยแล้วเปิดให้โตเบิ่งเฮ้ย
อืม
เออนั่งโจกๆนั่งคือแม่นี่นะ
อย่าอย่าเห็น
อืม โตหังจากนอนเนาะ
เฮ้ยเด้เสือกูเว้ย
นั่งลงเออ
โอ้ยแม่
มามา กินน้ำเออมิวนี่
แทนที่เจ้าสาวนะมานั่งเฮงสิมาเฮาแม่นั่ง
โอ้ย
อันนั้นสิเฮออโพเนาะเอ็ดหยังกันยังอยู่นำแม่ นอนกันยังนอนนำแม่
แล้วนี่แหละกินน้ำเอ้ยมิวได้
มาเนี่ยแม่พ่อนะมาผูกเอาลูกเลยเฮ้ย
สุขสันต์วันเกิดนี่ อืม
เมื่อยมอมนั่นแหละพ้นโต๊ะเลยเพิ่นไปบ่ได้
อ้าว
ว้าวว้าว
ยับเข้ามาใกล้ๆนี่
ไปได้แม่ไม่ไปเห็นได้พ้นแล้ว
จนนั้นผัดแปดเก้า
บ่ในใจ
ก็ดังๆ
มัน
ให้กว่านี้ดีกว่าเก่าเด้อมิวเอ้ยนี่แหละผู้บ่าว
เฮาที่ว่าบ่เป็น
เอาก็บ่เป็น
และผูกแขนหับจับแขนเอาสุขสันต์วันเกิดได้เด้อ
อืม
คิดสิ่งใดก็ให้เจ้าได้ที่นั่นไผบ่เอาคอยสิเอาว่าสิก็เว้าเองแหละ
อะไรแม่ตักอันนั้นมาอยู่นำ
คือตาแมวนี่แต่ละคน
เว้าดังๆ เป็นพี่เป็นน้องก็ย่าอีแม่ให้กินอยู่ห้างหมูบ่มีก็กินแต่ตีนโลด
ศูนย์เสร็จออกเบิดเนาะกูยังบ่ทันได้เสร็จไหม
ทุกคนดู นี่ครับทุกคน
กินนะ
ไม่ได้ผูก
มามา
อ๋อบอกเป็นนั่นนี่
นะว่าบ่เป็น
<laughs> บ่เป็นกูคนดอก
อ้ายบ่ให้กว่านี้ให้กันดีดีกว่าเขาเอ้ยสุขสันต์วันเกิดเด้อเมียเด้อ อ้ายหักแหละผูกแขนหักจับแขนเอาและสิเป็นพี่อ้ายก็เอาสิเป็นอ้ายหักก็เป็น
ตอนนี้น้องมอดกำลังผูก ปะลุงนะ
สิเป็นหยังก็เป็น
มันบ่เป็นอะไร
เขาไม่ได้ผูกแบบนี้เขาไม่ได้ผูกแบบนี้
เอา เอามาได้
สองคนนักมวนนำเนาะ
เอาเขาบุกเขาบุก ไม่กันหนุ่มอีกปะลุงไง เอาเขาเขาเขา
พูด มันได้เฮาอยู่ท้องยูทูบได้ดู ลง ลงลูกลง ลงลง
มันคือผูกไว้
พูด
มันสั่น
เด้ไปให้อ้ายนะลูก
กันสั่นเลยนะสูน
อันตัวใหญ่ๆได้เลย ยาวอยู่ได้เลยตัวใหญ่ๆ
สี่ขา
ผูกแน่นๆโลด
สี่ขา
บ่ให้ลูดไปใช้จังหวะ
ว้าวนะแม่
ว้าวว้าวเลย
ไว้พร
อ้ายผูกแขนหักมัดแขนไว้เด้อมิวเด้
บอกในใจกับบอกเนาะ
มาห้องไปได้ยิน
อว่าสิ
ไม่อยากให้ว่าดัง
อ้ายสิเลี้ยงเอาเจ้าท่าใหญ่ก็บอกน้องเลย
เบเบเบสเออ เบนั่นแหละ
อ้าว
ๆว้าวนะแม่บัดเงียบ
คือว่าพลังอันนั้นก็พลัง ก็แล้วว่าพี่อ้ายอีมิว
ว้าวนะแม่
ต้องไปเฮ็ดพลังกับอินเดียมาปนกัน
เขาไอ้แหละ เสือบึกเสือตอนนี้
เอา แม่บ่จักอะไรกับอันนั้นก็แดง
เออ
รอเขาเลย อวยพรอวยพร
ผูกท่านได้แรกไปที่อวยพร
อืม
ว้าวน้ำบุกน้ำว้าวเดี๋ยวไม่ทำแดง
อ่าว่าไปฮะ
โอ้ไป อวยพรให้ไอ้แหละอวยพรให้
วันเกิดเด้อสิเป็นแก้วเป็นดอกสองสั้นก็จ้าวะนี่
คนสิบกว่าคน
มักเจ้าก็บอก ไปสิผูกแขนเอาแขนเอาเด้อสมิวเด้อ พ่อก็บอกมาพูดเอาลูกเนาะบ่พูดเอาแม่มันบ่เฮ้ย กินวันเกิดน้ำลูกได้เอามาด้วยจักแดงนึงนี่
คน
เอามา แล้วเพิ่นสิเสียใจน้ำมอมเนาะ
เอาเอาไปใช้แล้วบัดนี้
แต่ผมแดง เรียกว่าแล้วแต่เพิ่ง
โอ้ย
ผูกแขนแล้วแล้วเฮาได้น้องมอสสิก็ลาพี่คลิปแล้วปะลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสแหน่เด้อปะลุง ไปแล้วปะลุงสบายดี
ตายอยู่เป็น